ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคม ผมได้ของมาชิ้นหนึ่งซึ่งผมรักมันมากๆ My God เข็มขัดแชมป์ของผมเอง ว้าว และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ ผมทำอะไรเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งวันครับ ผมทำอะไรเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งครั้ง วันนี้เราเปิดมาก่อนนอนเลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้ครับเรามี plan นะฮะที่จะทำเรื่องของเข็มขัดแชมป์ของเราต่อนี่ เพราะว่าตอนนี้นะครับเราพ่นแลกเกอร์นะฮะหนามากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวคริสตัลที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยจะให้เป็นเพชร CZ จริงๆนะครับ แต่ว่ามันต้องเจาะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่จะทำวันนี้นะครับ นี่นะครับตัวสเปรย์เพราะว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่จะทำในช่องนะครับ เป็นเรื่องของรองเท้าอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ แล้วก็จะมีคลิปที่ทำตัวนี้โดยเฉพาะเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็ง่วงมากแล้วนะฮะ นี่ทรงผมใหม่ด้วย เออ เอาเป็นว่ายังไงก็เจอกันนะครับผมในตอนที่ผมตื่น ไปข้ามไปดูตอนตื่นเลย โอเค บ่ายวันใหม่นะฮะ ตื่นมาก็บ่ายเลยนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับมี plan ที่จะทำงาน DIY นะ ต่างๆนานา อันนี้ไม่ต้องตกใจนี่เป็นสตูดิโอผมเองนะครับ สตูดิโอหรือห้องเก็บของดีๆนี่เองนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ตอนนี้เหงื่อท่วมตัวเลยนะฮะ อากาศเมืองไทยร้อนมากนะฮะ ร้อนจริงๆเลยนะฮะตอนนี้ มีสเปรย์ที่เมื่อกี้ทำเรื่องรองเท้า ตอนนี้รองเท้าแห้งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวตากไว้ก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวถ่าย part รองเท้าต่อนะครับ มอไซค์ผ่านนะฮะ เงี้ย สนุกจังเลย อันต่อไปเดี๋ยวตัวเข็มขัดเองเนี่ยเราจะเจาะกันครับ เพราะว่าวันนี้เออเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเดย์เนาะเพราะว่าเราจะใส่เพชร CZ ลงไปในเข็มขัดแชมป์ของเราจริงๆนะครับ มันจะได้เหมือนของจริงให้ได้มากที่สุดนะ ไปไปดูกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจาะเข็มขัดแชมป์กันแล้วนะฮะ หยิบเข็มขัดออกมาก่อนนี่พร้อมอย่างมาก เรามาเจาะหน้าบ้านกันนะฮะ ยังไม่ได้อยู่นะกล้องไม่มีคอนเทนต์ <laughs> แต่มันต้องก้งแก้งก้งแก้งนิดนึงแหละให้มันมีคอนเทนต์ เราจริงๆเราไม่ใช่คนซุ่มซ่ามอะไร เจาะเสร็จแล้วฮะ ตอนนี้ก็เหนื่อยเลยนะห้าสิบกว่ารูนะครับบนเข็มขัดไป เดี๋ยวไปดูเข็มขัดเห็นเปล่า นี่ครับเป็นรูหมดเลยนะ รอบๆนะครับ นี่ไม่ใช่แค่นั้นนี่ดูข้างๆก็เจาะไปหมดเลย แต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเห็นชัดสุดเพราะว่ารูรอบๆเอ่อตัวตรงกลางเนี่ยฮะเราเจาะหมดครับ เพราะว่านี่เราเตรียมนี่ไว้แล้วนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันคืออะไร นี่มันคือเพชร CZ แหละครับผมสุดยอดจริงๆอ่ะถ้าถ้าเล่นไฟมันจะชัดกว่านี้นะนี่นี่นี่เห็นไหมวิบวับวิบวับเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูเปิดไฟใช้มือถือผมนะ นี่ สุดยอดวิบวับเลยนะฮะ คราวนี้เราก็มีหลายขนาดเลยนะฮะ เพราะว่าแต่ละขนาดอย่างเนี้ยมันก็จะมาอยู่บน นี้นะครับผมที่มันต่างกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำก่อนนะครับ ไป ระหว่างที่พลในอดีตกำลังติดเพชรไปอยู่นะครับ พลที่เป็นคนพากย์เสียงในอนาคตก็จะมาบอกว่าเพชร CZ ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เพชรที่แบบมีมูลค่าสูงอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นเพชรสังเคราะห์แหละครับ CZ ชื่อเต็มๆของมันคือ Cubic Zirconia ครับ ซึ่งจะใช้ความรู้ทางด้านเคมีมาช่วย นั่นก็คือมันทำมาจากสารที่ชื่อว่าเซอร์โคเนียมไดออกไซด์แหละครับ แต่มันอยู่ในรูปของผลึก และถูกนำมาเจียระไนให้มันเป็นในรูปของเพชรนั่นเอง ตรงนี้นะครับราคาจะต่ำกว่าเพชร มากๆเลยแหละครับ แต่ความต่างของมันนอกจากราคาก็มีเรื่องของความแข็ง เพราะในการวัดระดับความแข็งโมเนี่ยนะฮะเพชรแข็งในระดับ สิบ สูงสุดเลยแหละครับ แต่ว่าเพชร CZ อยู่ที่ แปดจุดห้า แหละครับผม และยังมีด้านอื่นๆที่มันยังแตกต่างกันอีก เช่นการกระจายแสงแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะฮะตัวเพชร CZ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะฮะ ไม่ต้องถามว่าแจกไหม ไม่แจกนะฮะ เอาล่ะครับ ก็ทำเข็มขัดตรงนั้นทำใส่เพชรเสร็จแล้วนะครับ น่าจะได้เห็นว่าเป็นยังไงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือตัวเข็มขัดผมจะต้องมีการซ่อมเรื่องของตัวแลกเกอร์นิดนึง เพราะว่ามันกระแทกแล้วก็ หลุดไปหลายส่วนมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้องพ่นทับอีกนิดนึงนะครับ ก็เลยตอนนี้กำลังเอาไปเตรียมพ่นในวันพรุ่งนี้อยู่ ก็จะเป็นวัน DIY วันที่สอง เสียเวลาไปกับการทำไอตัวเพชรเข็มขัดแชมป์เจาะเอย วางเพชรไม่นานฮะ ไอคราบกาวติดเพชรที่ผมจะต้องมาแบบขูดๆออกเนี่ย โอ้โห สนุกมากนะครับ โอ้โห กินเวลา สองสาม ชั่วโมงเลย โอเค ก็เป็นวันหนึ่งที่ ได้ทำในสิ่งที่กลัว เพราะว่าตอนแรกไม่กล้าเจาะเข็มขัดแชมป์ตัวเองกลัวพังฮะ แต่ว่าก็เป็นบทเรียนนะว่าการที่เราเนี่ยได้ลองทำดูก็เป็นเรื่องที่ดี และตอนนี้ครับโลกก็ได้หมุนรอบตัวเองครบหนึ่งครั้งอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าจบ vlog ของวันนี้ไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ต่อด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะเราจะเจอกันใหม่ในวันที่ผมถือกล้อง สวัสดีครับ